สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ดพอดแคสต์ ปาร์ตี้สุดท้ายก่อนปิดฉากประยุทธ์ ขยับเฟืองแก้เรือล่ม ผู้นำและแกนนำกินข้าวสานสัมพันธ์กันบ่อยผิดสังเกต บิ๊กตู่ประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีกลาโหม เป็นเจ้าภาพหารือแกนนำพรรคร่วมรัฐบาล เติมพลังใจช่วงมรสุมโหมกระหน่ำ ตรวจเช็คฟันเฟืองเรือเหล็กขับเคลื่อนไปต่อได้ไกลแค่ไหนตามบทผู้นำต้องมั่นใจ แต่ลึกๆภายในหวั่นไหวเหมือนกัน หน้าฉากตามท้องเรื่องเหมือนเคย บรรยากาศชื่นมื่น แต่ละคนแต่ละพรรคอวยกันไปมา อยู่ต่ออยู่ยาว ไม่ยุบ ไม่ย้าย สรัตถะ ไม่ค่อยมี ทั้งที่สภาพความเป็นจริงอ่อนล้าเต็มทีโดยเฉพาะกัปตันตู่ทหารอาชีพที่ต้องมาสู้รบในสนามการเมืองที่ไม่ถนัด ยิ่งนานวันยิ่งรู้ สนามนี้ไม่หมู ในวันที่ไร้กระบองศักดิ์สิทธิ์ ไม่มีอำนาจมาตรา 44 ชีวิตเปลี่ยนทันที บรรดาเสือสิงห์กระทิงแรด พร้อมพยศทุกเมื่อ ชั่วโมงนี้ปัญหาระหองระแหงพรรคร่วมรัฐบาลไม่เท่าไหร่ เพราะถึงยังไงก็ยังลากเรือเหล็กปะผุไปต่อจนสุดทางปัญหาสำคัญคือสนิมเนื้อในยังรบกวนจิตใจ แก้ไขไม่สะเด็ดน้ำ เหมือนดูละครตบจูบของเปียกพิสารอัครเสนี อดีตผู้กำกับชื่อดัง นำแสดงโดยพี่น้องสองปอ สองตัวเอก บิ๊กตู่กับบิ๊กป้อม พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายก ทั้งรักทั้งชังกันมายาวนาน ใกล้ถึงตอนอวสานเต็มทีช่วงท้ายเรื่องความหวานต้องมาเต็มเพื่อลบล้างความบาดหมางที่ผ่านมา เหมือนอาการพะเน้าพะนอของน้องตู่ที่มีต่อพี่ป้อม ยังไงยังงั้น เมนูกุ้งกระเทียมฝีมือพี่ป้อม ในวงพี่น้องสามปอทำเอาบิ๊กตู่อิ่มอกอิ่มใจไม่หาย ไม่ทันไรมากินข้าวโอบกอดกันอีกแล้ว แววว่าพี่น้องสามปอปรับจูนจนเข้าใจ ประเมินผลได้เสียจากโจทย์ยากสถานการณ์ตรงหน้าวิกฤตหนักหนาถึงขั้นต้องยุบสภา อาจต้องตายน้ำตื้นจากภาวะเสียงปริ่ม บิ๊กตู่จึงหันหน้าไปพึ่งใคร หันไปหาเสี่ยหนู อนุทินชาญวีรกูล รองนายกและรัฐมนตรีสาธารณสุข หัวหน้าภูมิใจไทย ที่ยื่นโพย 260 สส ค้ำประกันบัลลังก์นายก ก็ไม่กล้าวางใจวีรกรรมที่ผ่านมาเห็นกันชัดเจน จ้องจะเหยียบบ่าเอาขาพาดคอทุกทีที่มีโอกาส เหมือนฝากปลาย่างไว้กับแมว แม้แต่ก้างคงไม่เหลือ ดังนั้นคำตอบสุดท้ายไม่ใช่ใคร พี่ใหญ่คนใกล้ตัวนี่แหละตามข่าวกลิ่นโชยปรับครม.ท่ามกลางเสียงนินทาแก้ปัญหาเสียงปริ่มน้ำทางเลือกทางรอดเดียวที่พอจะมองเห็นประกอบกับช่วงโค้งสุดท้ายปลายเทอมอาจมีโอกาสปรับครม.แค่ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายนอกจากปรับเพื่อแก้อาการน้ำปริ่มลากเรือเหล็กไปต่อสานฝันเป็นเจ้าภาพเอเปกและยังเป็นการจัดทัพเพื่อเตรียมพร้อมเลือกตั้งไปในคราวเดียวกันเกมนี้บิ๊กตู่อาจจำเป็นต้องจัดหนักให้พี่ป้อมด้วยตำแหน่งรองนายกควบมท.1แล้วโยกเอาพี่ป๊อกพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาไปนั่งตำแหน่งรัฐมนตรีกลาโหมแก้ไขโจทย์ยากสมการทุกอย่างพร้อมดึงเสียงพรรคเศรษฐกิจไทยให้กลับมาหนุนรัฐบาลแต่คงต้องแลกด้วยเก้าอี้รัฐมนตรีเพิ่มเติมอีก 1-2 ตำแหน่งวางกรอบตีเส้นขัดแย้งต้องสงบทุกอย่างจบไม่เกินเดือนเมษายนจับสัญญาณได้จากการประชุมพรรคเศรษฐกิจไทย 18 มีนาคมนี้เขาหลังทิศทางจะชัดเจนตอนนี้เคลื่อนไหวกันคึกคักทั้งบิ๊กน้อยพลเอกวิทย์เทพหัสดิน ณ อยุธยาหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจไทยมือขวาบิ๊กป้อมและนายอภิชัยเตชะอุบลอดีตนายทุนพรรคประชาธิปัตย์ว่าที่เลขาธิการพรรคเศรษฐกิจไทยกระปี้กระเป๋ารอลุ้นตำแหน่งเสนาบดีในขณะที่คนสำคัญอย่างผู้กองนัทร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าแกนนำขับเคลื่อนพรรคเศรษฐกิจไทยอาจต้องเดินเดียวดายตายลำพังถูกปราบพยศกดไว้ด้วยชนักปักหลังจากเงื่อนปมที่ส่งผลให้ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง ล้างสนิมลากเรือเหล็กไปต่อในสภาพปะผุร่อแร่เต็มทีอาจถึงเป้าหมายแบบไม่สง่างามกัปตันหมดสภาพสะบักสะบอม ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยรัฐ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ